นิยายเรื่อง จอมภพ กวินทรา ประพันธ์โดย พรจากฟ้า ให้เสียงโดย พิมพ์พิชญ์ ก่อนรับฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ บทที่หนึ่ง รุ่นพี่ที่พึ่งได้ สามปีของการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยของนายจอมภพอภินันท์ มีแต่ความสนุกสนานของชีวิตวัยรุ่น เพื่อนฝูงมากมาย และผู้หญิงที่เดินเข้ามาหาไม่ขาดสาย ด้วยหน้าตา ฐานะทางบ้าน และการเรียนของเขาที่ไม่เคยเป็นรองใคร เก่งไปทุกอย่าง กีฬาก็ใช่ย่อย จอมภพยังเป็นนักกีฬาแข่งรถระดับประเทศ และเคยเข้าไปแข่งถึงรายการ MotoGP World Championship แต่เพราะยังใหม่กับรายการใหญ่ ทำให้เขาเข้าไม่ถึงรอบลึกๆ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยม แม้จะห่างจากสนามแข่งมาถึงสองปี เพราะคำขาดจากทางบ้านให้ยุติบทบาทนักแข่งรถมอเตอร์ไซค์ บิดาต้องการให้เขาเรียนให้จบมหาวิทยาลัย ใช้ชีวิตอยู่ในสายตาของท่าน ไม่ใช่ตะรอนไปแข่งรถทั่วประเทศ บ้านช่องแทบไม่อยู่ มาตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลาย นั่นทำให้เขาเข้าสู่ระบบการเรียนอีกครั้ง หลังจากละทิ้งไปถึงสามปีด้วยกัน ในการเรียนปีที่สาม เขาผู้มีอายุมากกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน นักกิจกรรมตัวยง และโหดตัวพ่อ ของรุ่นน้องปีสองและปีหนึ่ง ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ พี่วักตัวร้ายของน้องปีสอง ที่โดนกันเละ แต่ก็ยังมีสาวๆใจกล้า เดินเข้ามาหาไม่หยุด อย่างปีสอง คณะวิทยาศาสตร์ ที่ในมือมีกล่องสวยงาม บรรจุขนมเอาไว้ด้านใน เออ พี่คะ ครับ คนยืนหันหลัง หมุนตัวมาขานรับตามเสียง สายตาคม มองสาวแว่นที่บิดตัวนิดๆ ไปมา ด้วยความไม่เข้าใจว่า คนตรงหน้าต้องการอะไร คือ พี่ไม่ชอบ คนพูดจาอึกอัก ชื่อโบค่ะ อยู่คณะวิทย์ปีสอง ชอบพี่ค่ะ นี่ขนม โบเอามาฝากค่ะ สาวโดนดุ ก็รีบพูดยาวๆ ก่อนจะก้มหน้างุด มองพื้น มือก็ยื่นถุงใส่ขนมไปตรงหน้า น้องครับ พี่ไม่ชอบกินขนม อีกอย่าง อย่าชอบพี่เลย พี่หน้าตาดี แต่สันดานค่อนข้างเลวร้าย ถ้าอยากเป็นของเล่นบนเตียงพี่ก็ได้ แต่คงครั้งเดียวจบ ดังนั้น เก็บใจน้องไปชอบคนอื่นเถอะครับ จอมภพพูดยาวๆ ด้วยน้ำเสียงดุๆ เสร็จแล้วก็เดินไปเงียบๆ เจ้าของขนมแทบร้องไห้ ไม่เคยเจอใครพูดตรงแบบนี้มาก่อน ซ้ำยังเตือนสติอีกด้วย ให้เลิกชอบคงยาก แต่คงไม่กล้าไปเป็นของเล่นของเขาแน่ๆ โห ไอ้คริส มึงปากร้ายชิบ สงสารน้องเขา ชานนท์ หนึ่งในกลุ่มเพื่อน ออกปากเช่นหลายๆครั้งที่ผ่านมา แต่จอมภพก็ไม่สนใจ หรือสงสารผู้หญิงที่เดินเข้ามาหาเขาเอง กูแค่พูดในสิ่งที่กูเป็น ถ้ามึงสงสารก็ไปปลอบใจน้องเขาสิวะ แต่อย่าดีกว่า มึงกับกูก็สันดานพอๆกัน น้องๆจะใจแตกหมด ไอ้ปาก เออ กูยอมรับก็ได้ แต่กูไม่เย็นชาเหมือนมึงนะเว้ย แล้วแต่มึงเลย กูหิวแล้ว ไปหาอะไรกินดีกว่า จอมภพบอกหน้านิ่ง ก่อนจะผละไปที่โรงอาหาร โดยไม่สนใจเพื่อนร่วมเรียน ที่เดินตามหลังมาอีกหลายคน โรงอาหารตอนบ่ายกว่าๆ นักศึกษาค่อนข้างบางตาลงไปมาก จอมภพกับกลุ่มเพื่อน แยกย้ายกันไปตามร้านอาหาร เพื่อสั่งอาหารสำหรับตัวเอง ไม่นานก็มารวมกันที่โต๊ะตัวยาวตัวหนึ่ง ห้าคนนั่งตามใจชอบ มึงกินอะไรวะ ไอ้นนท์ นวัดถามพลางชะโงกตัวขึ้นเหนือจานเพื่อดูอาหารของชานนท์ แล้วมึงกินอะไรล่ะ ไอ้วัด ชานนท์ถามนวัดด้วยความยียวน มึงสองตัวนี่แดกดันกันอยู่ได้ กูรำคาญ เสียงเข้มของสาครดังขึ้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรำคาญใจ ส่วนจอมภพก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับเพื่อนๆนัก เขาก้มหน้าก้มตา กินข้าวคลุกกะปิของโปรด กินแล้วก็คิดถึงฝีมือของมารดาที่อยู่ไกล แต่เก็บอาการเงียบ จึงไม่มีใครรู้ว่าตัวเขาคิดอะไร ไอ้คริส มึงกินไม่เบื่อหรือไงวะ ไอ้ข้าวคลุกกะปิ กินได้เกือบทุกวัน กินราดหน้ามึงไป ไอ้น้อย อย่ามายุ่งกับของกินกู จอมภพหยุดมือที่กำลังตักอาหารเข้าปาก ใช้สายตาดุดัน น้ำเสียงเข้ม ปรามเพื่อน จากนั้นก็กินต่อ ส่วนเพื่อนๆ ก็หัวเราะครื้นเครงกลับไป ไม่ได้คิดอะไรมาก กินข้าวกันอยู่ในโรงอาหารไม่ทันจะอิ่มดี น้องรหัสของจอมภพก็วิ่งกระหือกระหอบเข้ามาหาที่โต๊ะ ทำเอากลุ่มคนหน้าตาดีขมวดคิ้วกันเป็นแถว อะไรของมึงครับ ไอ้ชัด ชานนท์ถามขึ้น ไอ้นี่ สนิทกับทุกคน ปากไวก็เป็นที่หนึ่ง แป๊บพี่ ชัชวาลคว้าเอาแก้วน้ำของรุ่นพี่ มาดื่ม จนเกือบหมด สูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกใหญ่ ว่าไง ไอ้ชัด วิ่งหน้าตาตื่นมา มีอะไร ก็ไอ้ต้นนะพี่ มันมีเรื่องกับเด็กช่างยนต์ ชัด หรือชัชวาล รีบบอก เหมือนเพิ่งนึกได้ว่าเพื่อนอยู่ในอันตราย ชิป แล้วมึงก็เอาแต่กินน้ำอยู่เนี่ยนะ ก็มันเหนื่อยนี่พี่ ชัชวาลแก้ตัว แล้วป่านนี้มันไม่ยับไปแล้วเหรอวะ ชานนท์ถาม ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ เพราะไม่มีใครอยู่ในสถานการณ์สด ไม่รู้เหมือนกัน มันอยู่ตรงไหน จอมภพถามเสียงเข้ม เครียดขึ้นมาเหมือนกัน อยู่หลังมอพี่ แถวแถวแปลงผักของพวกเกษตร บ้าเอ้ย เลือกที่ดีซะด้วย พวกมึงไปกับกูไหม ตามไปก็แล้วกัน ไอ้ชัด ตามมาเร็ว จอมภพสบถก่อนจะหันไปมองเพื่อนในกลุ่ม เห็นนิ่งกันไป ไม่คิดจะรีรา ลากเอาน้องรหัสติดมือไปด้วย แปลงผักท้ายมอ พื้นดินแห้ง หลังจากเก็บผักที่ทดลองปลูกเอาไปกินเรียบร้อยแล้ว ทางคณะก็จะเตรียมดินเพื่อทดลองปลูกผักชนิดอื่นต่อ ประการปากแตกจากแรงชกของอีกฝ่าย ลงไปนอนกองอยู่กับพื้น มึนจนเห็นดาว คนเดียวพอสู้ แต่นี่ห้าถึงหกคนรุม เขาไม่สู้ มึงคิดว่าจะแน่หรือไง ถึงกล้ามาจีบหญิงแข่งกับกู หัวโจกในกลุ่ม ถามพลางดอกไม้หน้าสามในมือเล่น กูไม่รู้ น้องเขาไม่เห็นจะบอกว่ามีแฟน ทุย โทษผู้หญิง มึงนี่น่าจะโดนกระทืบให้จมดิน เมืองแมน ถมน้ำลายลงใกล้ๆพื้น ข้างตัวคู่อริเรื่องหัวใจ ตะการ ขยับตัวแทบจะไม่ทัน เวรจริงๆ จะมีแฟนทั้งที ดันมองไม่ออกว่ามีแฟนแล้ว กรรมของกูไม่มีแบเลยมึงเอ๋ย กูไม่รู้เว้ย ผู้หญิงสมัยนี้แรดจะตาย กูเห็นอ่อย กูก็แค่ทัก ใครจะไปคิดว่ามันจะมีมึง ปากมึงนี่ เมืองแมนผวาเข้าไป จะเอาเท้ากระทืบ แต่ก็ต้องค้างอยู่กลางอากาศ เพราะเสียงที่ดังอยู่ด้านหลัง เดี๋ยว ไอ้แมน ใครวะ ถามเสียงดังพร้อมกัน แล้วหันไปตามเสียง ประการ เห็นทางรอด กระดุกวิ่งไปหาเพื่อนที่อยู่ข้างหลังพี่รหัส กูเอง ไอ้คริส เมืองแมน เอ่ยชื่อเพื่อนเก่า เออ กูเอง กูขอจะทำมันเลย นั่นน้องรหัสกู จอมภพ เดินมายืนห่างเพียงแค่หนึ่งช่วงแขน ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ของเขามากพอจะข่มคนสูง เพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ให้ดูตัวเล็กลงได้ ถึงเป็นมึง กูก็ไม่ยอมหรอกเว้ย มันหยามหน้ากู มึงแน่ใจได้ยังไงวะ ว่าเด็กมึงมาได้อ่อยน้องรหัสกู มึงมาพิสูจน์ความจริงกับกูไหมล่ะ จอมภพตั้งคำถาม พร้อมกับท้าทายให้มีการพิสูจน์ เมืองแมนนิ่งคิด หันไปมองกลุ่มเพื่อน ทุกคนต่างพยักหน้าตกลง กูจะเลิกอัดน้องรหัสของมึง ถ้ามึงยอมลงแข่งให้กู จอมภพถอนหายใจออกมาด้วยความระอาใจกับไอ้เพื่อนเก่าคนนี้จริงๆ เออ บอกรายละเอียดมาก็แล้วกัน ทุกข้อตกลง ที่มึงไปทำกับอีกฝ่าย ให้กูรู้ทุกข้อ ถ้ามึงงุบงิบไม่บอก แล้วกูรู้ทีหลัง อู่มึงพัง เมืองแมน มีสีหน้าหนักใจนิดหน่อย ไปนั่งคุย กูร้อน จอมภพบอกพร้อมกับก้าวเดินกลับไปทางที่เดินมา โดยไม่สนใจว่าใครจะตามมาหรือเปล่า เมืองแมนหันไปมองรุ่นน้อง พร้อมกับข่มขู่ให้กลัว มึงสองตัวไปได้แล้ว ถ้ากูเห็นมาสีเด็กกูอีกเมื่อไหร่ จมดินแน่ เข้าใจ กลุ่มเพื่อนช่างยนต์เดินตามเมืองแมนไป ทิ้งให้สองเพื่อนซีกอดคอกัน ประคองกันเดินกลับหอ ซึ่งอยู่ในซอย หนึ่งเดือนต่อมา สนามแข่งสายคลอง เมืองแมน จอมภพ ชานนท์ โอภาส นำรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาสมัครแข่งขันที่สนามแห่งนี้ตั้งแต่หัวค่ำ เนื่องจากทางสนามจัดให้มีการแข่งรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งทั่วไป และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ซึ่งเป็นการแข่งขันทางตรง ระยะทาง สี่ร้อย เมตร ใช้ความเร็วประมาณ สองร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง จอมภพมองหน้าเมืองแมนอย่างหนักใจ ไอ้เวร มันบอกไม่หมดจริงๆ ไม่ได้แข่งกับรถบิ๊กไบค์แต่แข่งกับกระบะแต่งซิ่ง ไอ้แมน แข่งเสร็จมึงกับกูเจอกันแน่ จอมภพคาดโทษก่อนจะขับบิ๊กไบค์ไปประจำที่ เมืองแมนยิ้มมุมปาก ไม่ได้กลัวคำขู่ของจอมภพสักเท่าไหร่ เพราะมันไม่มีทางชนะกระบะแต่งซิ่งของอีกฝ่ายได้ รางวัลสามล้านวงใน ส่วนถ้วยรางวัลกับเงินแค่ห้าแสนเท่านั้น แน่นอนเขาเล่นฝั่งตรงข้าม ถึงไอ้คริสจะเคยแข่งรถระดับโลก แต่มันวางมือมาแล้วสองปี ไม่มีทางชนะได้ง่ายๆ มึงชนะให้ได้ก่อนเถอะ ไอ้คริส ชานนท์ได้ยินสิ่งที่เมืองแมนพูด ก็หนักใจแทนจอมภพ โอภาสยิ้มหยันให้กับรุ่นน้อง เขายกนิ้วโป้งขึ้นให้จอมภพ ใช่แล้ว เขาคือช่างประจำของจอมภพ สิ่งที่เขารู้ที่เมืองแมนไม่รู้ก็คือ จอมภพไม่เคยวางมือจริงๆ เพียงแต่ไม่ได้ลงสนามแข่ง แต่ไม่เคยขาดการซ้อม บิ๊กไบค์ที่ใช้ก็ปรับแต่งมาเป็นอย่างดี ก่อนเข้าสนามตรวจเช็คความพร้อมจนแน่ใจ เพราะจอมภพดูแลเองกับมือ ดังนั้นหนทางแพ้มีเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น การแข่งจะมีสาวๆจากทีมงานที่ให้การสนับสนุนการแข่ง หนึ่งในนั้นคือกวินทรา เธอเป็นพริตตี้ขี้เหร่ที่สุดในทีมของวันนี้ เพราะชื่นชอบการแข่งทุกประเภท แต่ที่ปลื้มที่สุดคือมอเตอร์ไซค์นักแข่งที่ติดตามมาตลอดก็คือจอมภพอภินันท์แชมป์รุ่นมือสมัครเล่นเมื่อหกปีก่อน หน้าใหม่แต่ไฟแรงมาก ลงแข่งครั้งแรกก็คว้าแชมป์ประเทศไทย แต่หลังไปแข่งระดับโลกก็หายออกไปจากวงการเลย เสียงประกาศเรียกตัวนักแข่ง พร้อมกับแจกแจงรายละเอียดการแข่งขัน เรียกความสนใจให้กับกวินทราได้ไม่น้อย เพราะชื่อของนักแข่งที่ลงสนามในค่ำคืนนี้ จอมภพอภินันท์กับรถคู่ใจของเขา หญิงสาวมีสีหน้ากังวลใจกับคู่แข่งของจอมภพซึ่งเป็นกระบะแต่งซิ่ง ไม่เกินห้านาที การแข่งขันก็เริ่มขึ้น ผู้คนมากมาย ต่างพากันส่งเสียงเชียร์ เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้น กวินทราภาวนาให้เขาชนะ ท่าทางของเธอทำให้เพื่อนสาวที่ชักชวนมาทำงานมองด้วยความสงสัย เป็นอะไรของแก เยตา เปล่าหรอก เออ รุ่ง เมื่อกี้ใครชนะ บิ๊กไบค์หรือกระบะ ไม่รู้สิ ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้ว รุ่งนภาปฏิเสธ แต่กลับเร่งเพื่อน ให้ออกไปยืนสวยข้างรถ ที่จะลงแข่งรายการต่อไป กวินทราไปทำงานของเธอต่อเพราะอยู่ในทีมที่มีชื่อเสียงด้านการทำงานเธอต้องอยู่หลังจบการแข่งขันด้วยถึงจะกลับได้คง สามถึงสี่ ทุ่มรุ่งเลิกงานกี่โมงหอเราปิดห้าทุ่มนะเดี๋ยวเราไปส่งไม่เกินห้าทุ่มรุ่งนภาบอกเริ่มรำคาญเพื่อนสาวเสียแล้วสิแสดงว่าเลิกดึกเหรอรายการจบนั่นล่ะรุ่งนภาบอกก่อนจะจับมือเพื่อนให้ลงไปยืนข้างสนามคู่กับรถที่จะลงแข่งของทีมที่จ้างเธอมายืนสวยๆคู่กับรถแรงๆจอมภพขับรถเข้าฟิตหลังจากคว้าชัยชนะเพียงเสี้ยววินาทีเขาส่งรถต่อให้กับโอภาสก่อนจะตรงไปกระชากคอเสื้อเมืองแมนปล่อยหมัดหนักเข้าหน้าโดยไม่มีการพูดจาใดๆเมืองแมนไม่ทันตั้งตัวกระล้มคว่ำลงไปกับพื้นจอมภพกระโดดขึ้นคร่อมจัดการส่งหมัดหนักๆเข้าไปอีกหลายหมัดก่อนจะมีคนเข้ามาดึงออกไอ้คริสพอแล้วชานนท์เข้ามาดึงเพื่อนออกแม้คนแรงเยอะจะไม่ยอมปล่อยมือออกจากคอเสื้อของเมืองแมนง่ายๆมึงชนะแต่มาต่อยกูเนี่ยนะไอ้คริสเมืองแมนถามพลางเช็ดเลือดออกจากมุมปากจอมภพสะบัดแขนออกจากชานนท์ผลักร่างของเมืองแมนออกห่างเพราะไม่อยากตะบันหน้ามันอีกก่อนชี้หน้าด่าเพื่อนเก่าด้วยคำหยาบคายหลายประโยคจากนั้นถึงลดเสียงลงพูดดีด้วยน้ำเสียงยังห้วนสั้นบอกชัดว่าขุ่นเคืองใจอย่างมากและตัดขาดความเป็นเพื่อนในที่สุดเพราะไม่ชอบการกระทำของเมืองแมนและมันไม่ใช่ครั้งแรกมึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะไอ้แมนมึงคิดว่ากูจะแพ้ใช่ไหมมึงถึงกล้ารับข้อเสนอทางนั้นไอ้เลวมึงกับกูขาดความเป็นเพื่อนกันจอมภพไม่ยอมฟังคำแก้ตัวใดๆของเมืองแมนอีกเขาพยักหน้าให้โอภาสเอารถกลับส่วนตัวเองเดินออกนอกสนามไม่สนใจเงินรางวัลหรืออะไรทั้งนั้นชานนท์เดินตามไปติดๆด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าเพื่อนจะขาดสติทำอะไรร้ายๆลงไปคริสมึงจะเดินกลับบ้านหรือไงคนเดินตามส่งเสียงเรียกพร้อมกับตะโกนด่าในใจมึงจะพูดทำบ้าอะไรไปเอารถมาสิรถมึงน่ะเออรอกูอยู่ตรงนี้ล่ะชานนท์รีบเดินไปที่ลานจอดรถทันทีชานนท์ไม่ได้พาเพื่อนกลับไปที่หออย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเขาพาเพื่อนมาที่ร้านอาหารของพี่ชายซึ่งอยู่ไม่ไกลจากคอนโดที่พักมากนักโดยที่จอมภพเข้าไปในห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนชุดเสื้อยืดสีกรมท่ากางเกงยีนกับหมวกแก๊ปยี่ห้อดังซึ่งพอเข้าไปในร้านก็ถูกพันเก็บไว้ที่เอวเพราะกลัวว่าจะวางลืมทิ้งไว้เวลาจะกลับบ้านจอมภพมองหน้าคนที่พามาเที่ยวด้วยความไม่พอใจนักยิ่งมาเจอเพลงกวนๆอารมณ์ก็ยิ่งเสียมากขึ้นไม่เป็นไรน่ามึงอย่าเครียดไปสิวะมึงไม่รู้หรือไงว่าชื่อเสียงกูป่นปี้ไปหมดเพราะไอ้แมนนั่นเออกูรู้แต่มึงก็ชนะไม่ได้แพ้ให้เสียชื่อเสียงนี่หว่า ชานนท์พยายามพูดให้เพื่อนใจเย็นแต่ก็ดูจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่เสียความรู้สึกเว้ยชานนท์ส่งเครื่องดื่มให้เพื่อนเพื่อดับอารมณ์ทั้งสองนั่งอยู่ที่โต๊ะริมถนนมองบรรยากาศภายนอกร้านได้อย่างชัดเจนและคนอารมณ์เสียก็หงุดหงิดที่เห็นผู้ชายแข็งแรงฉุดกระชากแขนของผู้หญิงตัวบางเครื่องดื่มในมือถูกกระแทกลงบนโต๊ะอย่างแรงก่อนที่เจ้าของแก้วจะลุกพรวดก้าวออกไปจากร้านโดยมีร่างของเพื่อนตามติดไปด้วยไปไหนไอ้คริสร่างสูงก้าวยาวออกจากร้านไม่กี่ก้าวไปที่ริมถนนที่มีรถจอดเรียงรายมือใหญ่คว้าไหล่ของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังกระชากแขนของผู้หญิงตัวบางเฮ้ยผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยยังจะยื้ออีกจอมภพใช้เสียงค่อนข้างดังพร้อมกับแรงบีบบนไหล่ทำให้ชายคนนั้นหยุดยื้อผู้หญิงที่กำลังบิดแขนเพื่อให้หลุดจากพันธนาการยุ่งอะไรด้วยวะจอมภพไม่ได้สนใจผู้ชายเขาเพ่งสายตาไปที่ผู้หญิงตัวบางน้องเป็นอะไรกับไอ้นี่เปล่านะพี่ตาจะกลับหอเขาบอกจะไปส่งแต่พามาที่นี่กวินทรารีบบอกสะบัดมือใหญ่ของผู้ชายที่เพื่อนสาวบอกว่าไว้ใจได้ออกวิ่งไปหลบอยู่ด้านหลังคนที่เธอปลื้มมานานนางนี่มึงขึ้นรถมากับกูเองนะก็ลุงบอกว่าพี่จะมาส่งที่หอไม่ได้บอกว่าจะพามาที่นี่กวินทราโผล่หน้าออกมาเถียงเสียงดังเธอไม่ใช่คนยอมคนหรอกนะถ้าไม่ผิดจริงๆจอมภพสบถคำหยาบออกมาอย่างไม่พอใจเขาอยากระบายด้วยการอัดใครสักคนให้สาแก่ใจผู้หญิงไม่เล่นด้วยแล้วมึงจะเอายังไงอย่ามายุ่งก็ผู้หญิงไม่เต็มใจกูถึงต้องเสือกไงวะจอมภพบอกเสียงกร้าวสีหน้าบอกชัดพร้อมมีเรื่องตอนนี้เองที่มีคนเริ่มเข้ามามองมากขึ้นพร้อมกับกล้องในมือถือชานนท์เองก็พยายามจะรั้งเพื่อนเอาไว้เขาปลายตามองผู้หญิงที่ทำให้เพื่อนมีเรื่องด้วยความไม่พอใจเธอหนีไปสิไล่ผู้หญิงขี้อ่อยเสียงเข้มไม่พอใจเอามากๆน้องจะกลับหอใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งจอมภพออกปากไปส่งดังได้ยินเพื่อนออกปากไล่ซึ่งถ้าปล่อยให้กลับคนเดียวไอ้หน้าแก่ตรงหน้าคงตามไปรังควานแน่ๆอีกอย่างเขาก็เห็นว่ามีคนพร้อมจะเอาคลิปเหตุการณ์ลงโซเชียลให้เกิดเรื่องบานปลายได้ง่ายๆจึงระงับอารมณ์ร้อนๆเอาไว้หากเป็นเหมือนเมื่อ สามสี่ ปีก่อนรับรองได้ว่าไอ้หน้าแก่ลงไปนอนคว่ำกับพื้นถนนแน่ไม่ได้ยืนมองเขาแบบนี้หรอกกลับค่ะพี่จะห้าทุ่มแล้วหอใกล้ปิดแล้วค่ะกวินทรามองดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือกังวลเอามากๆอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีจอมภพว่าอย่างนั้นหมุนตัวจับข้อมือของหญิงสาวให้เดินตามไปอีกทางมึงจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นนะคนถูกด่าหน้าแก่ยังไม่ยินยอมง่ายๆจอมภพถอนหายใจเขาพยายามใจเย็นไม่มีเรื่องแต่อีกฝ่ายก็คงไม่รู้ตัวเอาเสียเลยจะเอายังไงว่ามาถามออกไปด้วยน้ำเสียงระอาใจเบื่อหน่ายเอามากๆอยากจะตะบันหน้ามันแต่ก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือของไทยมุงเริ่มมากขึ้น มึงเก่งนักหรือไงวะ พอตัว จะเอายังไงก็ว่ามา จอมภพตบไปที่บั้นเอว เพื่อเป็นการขู่ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าหมวกแก๊ปที่พับระยัดเอาไว้เท่านั้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้ใช้มันตบตาคนโง่ พูดออกไปแค่นั้นมันก็น่าซีดยังเห็นได้ชัด รนรานขับรถออกไปทันที ชายหนุ่มหันไปบอกเพื่อน มึงเคลียร์ค่าอาหารด้วยนะ กูจะพาน้องเข้าไปรอที่รถ เขาดึงแขนหญิงสาวให้เดินตามมา ชานนท์มองเพื่อนด้วยสายตาไม่พอใจนิดๆ แต่ก็ยอมเดินกลับไปที่ร้าน เพื่อจ่ายค่าอาหาร แม้จะโดนพี่ชายบ่น ก็รีบเดินออกมาทันที กวินทราปล่อยให้เขากึ่งลากกึ่งจูง เดินห่างออกไปหลายเมตร กว่าที่เธอจะรู้สึกว่าควรจะพูดอะไรสักอย่าง ในใจทั้งตื่นเต้น ยินดีที่ได้พบกับบุคคลที่ตนชื่นชอบ แบบระยะประชิด แต่สถานการณ์มันแย่ไปหน่อย พี่คะ ตาขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ช่วย หญิงสาวหยุดฝีเท้าทันที เมื่อคนเดินนำหยุดเดินกระทันหัน จนหน้าของเธอแทบจะทิ่มกับแผ่นหลังของเขา จอมภพหมุนตัวหันมามองเล็กน้อย ก่อนจะหันกลับไปมองข้างหน้า อยู่ที่ข้างรถของเพื่อน อันที่จริงจะเรียกแท็กซี่ก็ได้ แต่เห็นหน้าชานนท์แล้ว อยากจะคุยกับมันให้รู้เรื่อง จอมภพปล่อยข้อมือเล็ก ก่อนขยับห่างออกไปในระยะพอสมควร จากนั้นหันมาเผชิญหน้ากับหญิงสาว โดยการยืนพิงรถ กอดอก ท่าทางกวนๆ เหมือนอยากจะมีเรื่องมากกว่าจะคุยกันดีๆ อันที่จริงเราก็ไม่ได้สนิทกัน คุณอย่าเรียกผมว่าพี่เลย กวินทรา อึ้งไป ถ้อยคำสุภาพ แต่ร้ายกาจพอกัน สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะบอกความจริงกับเขา เรื่องที่เธอปลื้มเขา เป็นแฟนคลับเขา และเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยด้วย คือ ฉันเป็นแฟนคลับของคุณค่ะ ติดตามคุณมาตั้งแต่แข่งปีแรก อายุน้อยกว่าคุณหลายปี อีกอย่าง ฉันเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยเดียวกับคุณ แต่ถ้าคุณไม่ให้เรียกพี่ก็แล้วแต่ ขอบคุณอีกครั้งที่ช่วยนะคะ น้ำเสียงสั่นๆ วาจาเรียบๆ ไม่เชิงตัดพ้อ แต่แววตานี่สิ มีแต่ความผิดหวัง เสียใจ น้อยใจ ก่อนจะเดินหนีไปเรียกแท็กซี่ โดยไม่สนใจเขาเลยสักนิด ชายหนุ่มยืนนิ่งหน้าเวอไปเล็กน้อย ก่อนจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติ เมื่อเพื่อนเดินเข้ามาใกล้ อ้าว แม่สาวนั่นไปไหนแล้วล่ะ ไปแล้ว จอมภพตอบโดยมองไปที่ถนนที่มีรถวิ่งปะปลาย พอเริ่มจะดึกมากขึ้น ชานนท์ยิ้มอย่างพอใจกับสิ่งที่ได้ยิน จนหลุดปากออกมา ดีเหมือนกัน อดีตนักแข่ง หันกลับมามองเพื่อนด้วยสายตาดุกล้าว มึงเป็นแค่เพื่อน ไม่ใช่เมีย อย่าทำตัวเกินกว่าที่ตัวเองเป็น มึงชอบกูได้แค่เพื่อนเท่านั้น เข้าใจไหมไอ้นนท์ กลับบ้านดีๆล่ะ น้ำเสียงของจอมภพบ่งบอกว่าซีเรียสจริงจังกับทุกคำที่พูด มือใหญ่ตบลงบนบ่าของเพื่อน ก่อนที่จะเดินจากไปเรียกรถแท็กซี่ริมถนน ชานนท์เจ็บลึก เขาเป็นได้แค่เพื่อนสำหรับจอมภพจริงๆ อย่างนั้นหรอ แต่เขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อน เขาอยากเป็นคนรัก อยากเป็นเมีย แต่มันไม่ชอบผู้ชายด้วยกัน แม้ว่าเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางแล้ว เหลือแค่ทางเดียว คือรวบหัวรวบหางมัน แต่ถ้าเขาทำแบบนั้น อาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต และคงมองหน้ากันไม่ติด อาจต้องถึงขั้นเกลียดกัน หนทางเดียว คือต้องทนเป็นเพื่อนแบบนี้ กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึง